ต่อไปนะครับรัฐบาลใบฟ้านะครับที่ทุกคนรอคอยนะงวดที่แล้วนะ อาจารย์ลงที่ฟันให้นะครับทุกเพจคือปักโพสต์ไว้บน ทุกเพจคือตัวที่ ฟันนะครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะไม่ขอกล่าวถึง นะครับจะให้มาดูว่ามันชนกับใบฟ้าตัวไหนและก็ใบฟ้า กับที่อาจารย์ไปทำบุญ ได้เป็นตัวไหนเอาอย่างนี้นะครับนะเพราะนั้นก็ จะได้เห็นกัน คุณเศรษฐวุฒิไม่ทันก็วิธีดูไม่ทันคือแชร์ไปเฟซตัวเองนะครับนะสามารถกอได้นะเหมือนคลิปก็เหมือนวิดีโอนี่แหละ วิธีดูนะครับนะเรากดที่รูปภาพ นะมันก็จะเห็นคอมเมนต์ขึ้นก็ปัดคอมเมนต์ออกมันจะมีสกอร์นะอยู่ข้างล่างก็เลื่อนเลื่อนดูลูด มาช่วงสุดท้ายเลื่อนลูดลูดลูดมาจนมาถึงที่โชว์รูปภาพนะ อย่างนั้นนะ เหมือนเรากอคลิป นะครับดูจากปลายก็อย่างนั้นก็ได้เมื่อเราฟังเพลงนะเมื่อเราดูหนังนะครับวิธีให้แชร์เนี่ยมันจะเป็นผลดีอย่างนี้ นะครับหรือ สิ้นสุดการไลฟ์ก็กอดู นะครับนะกอในเครื่องของตัวเองนะครับในเฟซเรายังไม่สะดวกดูก็แชร์ไว้ ไปทำการทำงานแล้วค่อยมาดูนะครับเพราะนั้นถึงให้แชร์ นะครับต่อไปรัฐบาล ใบฟ้านะครับนะพิมพ์ใบฟ้านะครับรัฐบาลไทยนะครับเนี่ยรัฐบาลใบฟ้าเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับทุกคน รัฐบาลใบฟ้านะครับประจำงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับ65นะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ไลฟ์สดก็จะบอกอยู่ตลอดเวลานะครับให้เล่นหลัก0 0 4 0 5อันนี้ใบฟ้านะครับไม่ต้องกลับ นะหลักร้อยอาจารย์ใส่ผิดนะถ้าเอามา5มาใส่ตัวนี้ก็จะเป็นแตก3ตัว อันนี้ถ้าคนตัดเล่น มันก็จะได้ล่าง53นะเพราะนั้นมัน ฉุกละหุนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือใบฟ้าประจำงวดที่16ที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้มันทำไมเป็นระยิบระยับ เป็นระยิบระยับนะครับนะ เดือนสิงหานี้เป็นเดือนนำโชคด้วยนะครับทุกคน <laughs> เคยให้เม็ดเดียวก็เข้าดีนะครับเป็นหวยนำโชคนะ นะรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวใบฟ้านะงวดประจำวันที่1 สิงหานะครับกับผมกร กาฬสินธุ์นะต้นตำรับ นะแต่ก่อนจะเขียนโก้ปณวิทย์ก็คือตัวนี้นะครับนะคือชื่อจริงของอาจารย์นี่แหละ <laughs> นะครับเพราะนั้นใครที่เคยเช่าวัตถุมงคลใครที่เคยดูดวงกับอาจารย์ก็จะรู้นะครับนะชื่อจริง นะครับตัวเด่นนะสังเกตแถวบน สังเกตชุด3ตัว เห็นไหมที่อาจารย์บอกไม่ต้องรอใบฟ้าให้ไปจัดตัวนั้นก่อนนะครับ นะที่อาจารย์ฟัน9ทำไม อาจารย์ดูแถวบนนะครับ แถวบนก็คือ9แถวล่างก็คือ2เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับจำไว้แต่ละแถวนะครับทุกคน จะโดยเฉพาะแถวล่างนะครับมีตัวไหนมั่งมี3หาง อันนี้คัดเน้นๆนะครับแถวบนนะโอเค ครับ แถวบน นะ งวดที่แล้วเป็น0ที่อาจารย์ฟัน9ไปในชุดก่อนนะครับ งวดที่แล้วที่อาจารย์ฟัน9นะเพราะมันเป็นบนนะเพราะฉะนั้นเลขชุด3ตัวทั้งหมด คือบน แถวบนคือบนอ่ะพูดจากฟังจากปากถ้าไปลง เขาไม่รู้หรอกนะครับเพราะนั้นสูตรใบฟ้าจะเป็นบนล่าง ถ้า9เป็นบนและหลัก2จะเป็นอะไรนะเข้าใจเนาะไม่ต้องพูด <laughs> นะไม่ต้องพูดนะครับต้องนะ บน ล่างแถวล่างก็ต้องเป็นล่างถูกไหมครับเข้าใจเนาะนะเพราะฉะนั้นอะไรก็เป็นได้นะล่างเป็นบนบนเป็นล่างคือหนักบนกันล่างน้อยๆไอ้ล่าง หนักล่างและกันบนน้อยๆวิธีเล่นนะครับ สูตรนะครับฟังนะครับจากปาก นะสามหางนั้นคือบนชัดชัวร์ชัวร์ชัดดูเลข3ตัว นะคิดว่าอั้นนะครับ3ตัวนั้นอั้นแต่อาจารย์ก็ไม่เคยรู้หรอกว่าไปเจอเลขมงคลของร10นะเลข3ตัว นะ อาจารย์หาซื้อในกรุงเทพไม่ได้เลข3ตัวนะครับ495เนี่ย อาจารย์ไปได้ที่ ปั๊มน้ำมัน ที่ไปไหว้ นะหลวงพ่อปลดหนี้จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่ ไปได้ตรงนั้นชุด5ใบ2ชุดในกรุงเทพไม่มีนะครับอาจารย์หาตั้งแต่วันที่อาจารย์ไลฟ์สดอาจารย์ไลฟ์สดหลังจาก วันไหนนะทุกคนจำไม่ได้เนาะหวยออกวันที่16 3วันนะครับ นะ วันที่เขาขายลอตเตอรี่แต่อาจารย์ได้ชุด2ใบไป2ใบ ชุด2ใบไป2ชุดเท่านั้นเองนะครับหาไม่ได้ชุดใหญ่ ไม่ได้นะครับ นั่นแหละคือหนักก็คือเลขคี่นั่นแหละนะ93 95 97ส่วนเลขหลัก2นะครับ ส่วนเลขหลัก2นะเมื่อวานมีโอกาสไปทำบุญ นะครับขอพร ทุกคนจำแถวล่างได้ไหมใบฟ้านะครับนะเดี๋ยวดูว่าอาจารย์ขอจาก หลวงพ่อปลดหนี้ได้ตัวไหน ใครอยากดู ใครอยากดูนะครับทุกคนว่ามันชนใบฟ้าตัวไหนเนาะเดี๋ยวมันอยู่ในกระเป๋าตังค์ได้ไปเจอหลังจากลงจากขอแล้วนะครับนะว่าตัวไหนทุกคนนะชน9แน่ๆค่ะ นะครับชน9แน่ๆเพราะเลขใบฟ้าเนี่ยมันจะเด่นคนละหลักนะครับใบฟ้ามันจะรวมบนล่างทุกคนนะพร้อมแล้วนะครับ เลขหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ให้เกียรติสังเกตใบฟ้านะครับเห็นไหมเอ่ย ชัดไหมครับ เหมือนพิมพ์ไว้เลยนะครับเต็มเต็มเลยของคนอื่นมองจะไม่ชัดจะไม่มีเลขนะ ครับอันนี้เหมือนพิมพ์ไว้เลยนะครับทุกคน นะชนตัวไหนครับใบฟ้าแถวข้างล่างไหม ชนไหมครับเป็นไปได้หมดนะครับ อาจารย์ลงจากนั้นมาขออธิษฐานถ้าจะให้มีโชคจริงขอให้เจอลอตเตอรี่นะครับแปลกนะครับทุกคนได้3ตัว นะครับ3ตัวนี่หาเนาะ หายากนะครับจะได้ครบ3ตัวให้ตรงกับธูปเมื่อกี้ นะครับ เนี่ย ท่านไม่อยากให้เห็นเป็นเบอร์เบอร์ <laughs> นอกนั้นมันจะได้เฉพาะเลขท้ายหลักร้อยนี่จะไม่ได้ ได้จากวัดพิธีไปขอเขาบอกว่า ถ้าได้แล้วให้เอาที่วัดนะครับนะจะได้ให้โชคต้องหาให้ได้ถ้าเราเจอไม่เจอในวัดนี่มันก็ เขาว่าเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ